เนตรหลบไปหลังคุณมน
มาฉลองกันหน่อยนะคะแทน ทิพย์จัดการทุกอย่างให้คุณเรียบร้อยแล้ว
มน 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 ช่วยช่วยภรรยาผมด้วยนะครับ มน มันควรจะเป็นผมอะคุณมน อย่าเป็นอะไรนะ
งั้นเดี๋ยวเนทพาน้องไปหาหมอก่อนนะคะ คุณพ่ออยู่ที่นี่นะ
ขาดเธอวันไหนฉันคงขาดใจ และไม่รู้จะมีชีวิตยังไง อยากให้รู้ว่าเธอเป็นเหมือนลมหายใจ ต่อชีวิตให้อยู่นานๆตื่นมาวันใดไม่เจอกับเธอ คนคนนี้ก็คงอยากหายตัวไปจากโลกใบนี้ รักเธอเหลือเกิน
คุณพ่อคะ ศศิมนยังไม่ออกมาอีกเหรอคะ
ยังลูก
เออ คือเนตรพาน้องไปฉีดยามาแล้วนะคะ หมอบอกเป็นไข้นิดหน่อยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ขอบใจนะลูกนะ
สวัสดีครับคุณเนตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
รถคุณเนตรโดนตัดสายเบรกนะครับเราจับคนขับสิบล้อได้ เขาสารภาพว่าเป็นแก๊งเดียวกับพวกที่ตัดสายเบรกตอนนี้เรารู้ตัวผู้จ้างวานแล้วครับ
ใครคะ
คุณทิพย์ธิดาครับ ผมขอตัวก่อนเลยนะครับ คุณครับหยุดครับ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณหยุดก่อน ขอเชิญตัวคุณไปสอบปากคำโรงพักหน่อยครับ
ไม่อะค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
มาไปคุยที่โรงพักก่อนครับ
ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
เชิญครับเชิญ
อะไรกันคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
เชิญครับ
นี่ปล่อยฉันนะ
เชิญครับเชิญครับ
ปล่อยนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะปล่อยนะ
เชิญครับ
ปล่อย
คุณมน คุณอย่าเป็นไรนะ ถ้าคุณเป็นอะไรแล้ว ผมกับลูกจะอยู่ไง
คุณพ่อคะ ศาสมนเป็นคนดีเขาต้องไม่เป็นอะไรค่ะ
ภรรยาผมเป็นไงบ้าง
คนไข้ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะต้องรอถามคุณหมอค่ะ
คุณมน คุณมน คุณมนลุกขึ้นมา
สมองคนไข้กระทบกระเทือนมากนะครับตอนนี้หมอยังรับรองอะไรไม่ได้ต้องรอดูอาการก่อนนะครับว่าคนไข้เนี่ยจะตอบสนองกับการผ่าตัดได้ดีแค่ไหน ขอตัวก่อนนะครับ
มน มน มนอย่าทิ้งลูกกับผมไปนะคุณมน
คุณมนอยู่ไหนลูก เฮ้ยคุณมน ลูก
มนเป็นไงบ้างลูก
เป็นไงบ้างลูก โอ้
มนลูก
ไม่นึกเลยนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าตาดีทำไมถึงได้มีใจโหดร้ายขนาดเนี้ย
หนูมนเป็นคนดีพระต้องคุ้มครองหนูมนค่ะ
ศศิมน เธอจำได้ไหม เธอเคยบอกฉันว่า
พอจะมีทางไหนไหมคะ ที่มันพอจะทำให้คุณเนตรยอมกลับบ้านได้ บอกมันมาเถอะค่ะ มันจะทำ
ทางเดียวที่จะทำให้ฉันยอมรับปากเธอก็คือ เธอต้องกลับไปพร้อมฉัน ได้ยินไหมศศิมน เธอต้องฟื้นขึ้นมาแล้วกลับไปอยู่กับคุณพ่อ กับน้อง กับทุกๆคนในครอบครัวของเรา ฉันขอเธอแค่นี้เธอทำให้ฉันได้ไหมศศิมน
เนตร
เนตยอมรับคุณมนแล้วเหรอลูก
ในที่สุด ก็มีวันนี้
ศศิมนรักคุณพ่อมากกว่าชีวิตตัวเอง เนตไม่รู้จะหาใครมาดูแลคุณพ่อได้ดีกว่านี้อีกแล้วค่ะ เนตยอมแพ้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คุณมนครับ คุณมนได้ยินไหมว่า เนตรยอมรับคุณมนแล้วนะ เนตรยอมรับคุณมนแล้วครับ
ศศิมน เธอต้องฟื้นขึ้นมานะ กลับไปอยู่กับพวกเรานะศศิมน
ฟ้าครึมครึมมันดูสดใสทันตา
คุณยอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าคุณรักผมอะ
เมื่อเวลาเธอยิ้มให้ฉัน
ถ้าไม่อย่างนั้นฉัน ฉันจะมาไหมเล่า